อุ้ยพี่น้องครับประเทศไทยวันนี้ นะครับเราได้รู้ได้เห็น พฤติกรรมของคนนะแบบต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งการสนับสนุนเผด็จการเนี่ยวันนี้มีคนกล้าออกมาพูดนะครับไม่เอาพรรคการเมืองไหนทั้งสิ้น นะครับเอาทหาร และที่สำคัญเนี่ยนะครับรักพ่อนะครับ พวกนี้นะครับมันเป็นสปีชีส์เดียวกันนะครับ ที่หลงเผด็จการเนี่ยก็คือต้องรักพ่อ นะครับที่มันบอกไม่เอาพรรคไหนทั้งสิ้นนะเชื่อเถอะยายป้านี่จะต้องเลือกประชาธิปัตย์ นะครับ เอาละชื่ออะไรนามสกุลอะไรไม่รู้เป็นสิทธิ์ของเธอที่จะแสดง แต่ว่าอยากจะบันทึกให้ลูกหลานเหลนว่าครั้งหนึ่ง นานมาแล้วประเทศไทยเนี่ยเคยมีคุณยายป้าโง่ๆคนหนึ่งออกมาพูดว่าสนับสนุนเผด็จการทหารเต็มที่นะครับนักการเมืองที่ประชาชนเลือกนั้นนะครับเลวทุกพรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ทหารมาจัดการ แล้วการที่น้องๆนะครับกลุ่ม ประชาธิปไตยใหม่เขาออกมาเพื่อที่จะ ปราบโกงนั้นนะครับไม่ยอมให้ไปปราบโกงทหารครับมาปกป้องทหารไม่ให้ปราบโกงทหารหนังหน้าเป็นอย่างนี้แหละครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
อืมก็คือไม่
มึงไม่รักมึงไม่มึงไปอยู่ต่างประเทศอยู่กับพ่อมึงนู่น
นั่นแน่
ก็คือไม่
ไม่ต้องอยู่ประเทศไทย
เกลียดทักษิณครับ
ก็คือไม่พอใจในการกระทำของกลุ่มจ่านิว
มัน
ใช่ไม่พอใจนะน้องพอใจเหรอ สิ่งที่มันกระทำอยู่น้องพอใจเหรอ
พอใจครับผมพอใจครับ เขาทำถูกต้องตามกติกาครับ
น้องพอใจเหรอที่มันด่าทุกวันเนี้ย
พอใจครับ ผมพอใจครับ
น้องพอใจเหรอพี่ถามหน่อยสิ
พอใจกูพอใจมึง
โอเค
พอใจไหม
รู้ไหมกูพอใจ
ไม่ไม่ครับ
อ่า
เฮ้ยกูพอใจ
แล้ว ในกลุ่มของป้านี่มีชื่อกลุ่มไหมครับหรือว่าเป็นการรวมตัวกันเฉย
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยไม่มีได้ไง
ผมไม่มีทั้งนั้น
แม่
มากันแค่นี้แหละมาเพื่อจะบอกให้รู้
มาแค่นี้มีแค่นี้
มาเพื่อจะบอกให้รู้ว่าจะตั้งกลุ่มปราบโกงใช่ไหมช่วยปราบโกงตรงนี้ให้หน่อย
เออ เออก็ปราบทั้งหมดนั่นแหละ
เนี่ยนครปราบการรับจำนำข้าวเนี่ยช่วยหน่อย
เอา
ๆโอเคได้ครับ
มันเป็นป่วยเอามากครับเป็นเอามากครับดูเถอะพี่น้อง
ไม่มันมายืนด่าก่อนนะ
นี่นี่นี่มีท้าต่อยตัวต่อตัวด้วยนะโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในขบวนขอชื่อนามสกุลท่านนี้หน่อยนะครับเธอสนับสนุนเผด็จการชัดเจนที่สุดนะครับ
แล้วปล่อยไม่ด่าเหรอ
จะได้บันทึกเป็นเกียรติประวัติให้ครอบครัวของเธอว่าเธอจงรักภักดีและสนับสนุนเผด็จการทหาร นะครับมองนักการเมืองชั่วร้ายนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับซึ่งในขณะนี้ครับ ก็เกิดการท้าทายนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องให้กลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับออกมาแสดงตัวนะครับ เพื่อที่จะมาถกถึงข้อปัญหานะครับคือสิ่งที่ต้องการนะครับว่าไม่ต้องการให้กลุ่มพลเมืองโต้กลับนั้นออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ
คนไทยไหมมึงอะอะไรการเมืองใครบอกการเมือง ใครพูดการเมือง
กับสันดานตะคอกใส่คนอื่นนะครับ
การเมืองเมื่อกี้
ชี้หน้า
กูไม่เอาพรรคไหน
นี่แหละครับสันดานศักดินาสันดานพวกที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น
กูไม่มีพรรคไหน เที่ยแม่งพรรคกูไม่เอา
อย่างนี้ต้องเจอตีนประชาชนเจอมือประชาชนเอ้ยขอโทษทีเจอไอ้พวกมือหนาหน้าดำที่ไม่ต้องไปพูดภาษา
อีสัตว์
นะ อ้อมนะครับตรงๆมันจะแน่สักแค่ไหนแล้วครับเนี่ยคนหน้าอย่างเงี้ย
มึงออกไปจากประเทศไทยเลย ไปอยู่ดูไบกับพ่อมึงเลย ไป เสียชาติเกิดพวกมึงอะชิงหมาเกิด ด่าก็เฉย ควาย
นี่แหละครับผู้ดีเมืองไทยแล้วครับเนี่ย
รับด่าว่าเห่าเหมือนหมาเลยหยอกยอง
นี่แหละครับสปีชีส์ ไทยๆนะครับที่จำเป็นจะต้อง นะครับ ให้ยุคสมัยข้างหน้าลูกหลานนะครับกำจัดสันดานอย่างนี้ไปเราไม่ได้บอกว่าคนนะครับ แต่สันดานอย่างนี้เนี่ย มันอยู่กับโลกสมัยใหม่ไม่ได้ นะครับในระบอบประชาธิปไตยนี่คนที่ไปไล่คนอื่นออกนอกประเทศเนี่ยไม่ได้ไปสนับสนุนเผด็จการที่ปล้นอำนาจของคนทั้งชาติไม่ได้ คุณเป็นใครมีกี่คนนะครับก็ยอมรับกันไม่มีดีมีมากมาย แต่จิตสำนึกอย่างนี้เนี่ยมันกระจายไปอยู่ในก๊กเดียวกันนะเป็นสปีชีส์เดียวกันที่ผมบอก นะครับเกลียดทักษิณรักเจ้าเอาทหาร นะประชาธิปัตย์ก็ วันนี้ก็ยังยิ้มยิ้มแต่ว่าถ้าต่อไปขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับเจ้าเขาสนับสนุนก็จะเป็นขบวนการเดียวกัน ไอ้พวกนี้มันเคยปลูกข้าวด้วยตัวเอง เคยทำงานหนักวันหนึ่งไม่ถึงสามร้อยบาทไหม นะครับ นะจองหองพองขนคิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าคนอื่นนี่แหละครับคือสันดานนี่คือมดแดงที่จะต้องล้มช้างช้างตัวหนึ่งอย่างหนึ่งคือไอ้ช้างแบบนี้ไอ้สันดานแบบนี้ล่ะ ผมไม่ได้ให้พี่น้องใช้ความรุนแรง ไม่ได้ให้พี่น้องนะรังเกียจ คนเหล่านี้นะครับเขามีสิทธิ์แสดงความเห็นต่างแต่ผมชี้ให้เห็นว่านี่คือความต่างที่มันเลวร้ายที่มันต่ำช้าถอยหลังนะครับเป็นสันดานของคนไทยบางส่วนซึ่งวันนี้ เพราะมันคิดอย่างนี้มันถึงได้กล้านะครับฝืนกฎกติกาหลักการประชาธิปไตยและไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น และสำแดงความกักขระไม่เคารพกฎหมายเพราะเส้นใหญ่ นะครับก็ฝากให้พี่น้องพิจารณากันนะครับ สวัสดีครับ